สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel และเมนูยอดฮิตที่กระแสแรงมากในตอนนี้ ครีมชีสเยิ้มๆมันๆกินคู่กับชาไทย สูตรทำง่ายไม่ซับซ้อนและที่สำคัญคือต้นทุนน้อยที่สุดชีสหนาๆแบบชั้นใหญ่สะใจ วัตถุดิบหลัก Dreamy Cream Cheese เนื้อเนียนหนานุ่มขึ้นฟูง่าย ใช้สะดวกคุ้มค่าจะเป็นผงสีขาวละเอียดละเอียดแบบนี้ เปิดถุงปุ๊บได้กลิ่นชีสลอยมาเลยจ้า เก็บรักษาง่ายใช้ไม่หมดก็มัดยางเก็บเอาไว้ในถุงนี้แหละค่ะ เริ่มตีครีมชีส pitcher ที่ใช้ต้องแช่เย็นจัดๆเท่านั้นถึงจะตีขึ้นฟู น้ำเย็น สี่สิบมิลลิลิตร ขอย้ำว่าเย็นเท่านั้นถ้าไม่เย็นตีไม่ขึ้น ใส่น้ำเย็นตามด้วย Dreamy Cream Cheese สอง ช้อนโต๊ะหรือประมาณ สามสิบ กรัม อันนี้เป็นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ เราใส่น้ำก่อนเพราะว่าผงครีมชีสเขาจะได้ไม่เหลือติดขอบก้นแก้ว ช่วยให้ตีได้ทั่วถึงละลายง่ายกว่าการใส่ครีมชีสก่อนน้ำเย็นค่ะ พอเขาเริ่มละลายหมดแล้วทีนี้เราก็ค่อยใส่นมเย็นจัด ยี่สิบห้ามิลลิลิตร ย้ำว่านมต้องเย็นจ้า ไม่ใส่ลงไปตั้งแต่แรกเพราะว่าถ้าของเหลวเยอะเขาจะเซ็ตตัวช้ากว่า แล้วช่วงแรกๆที่ครีมชีสยังเป็นผงอยู่เนี่ยเขาจะฟุ้งมาก หากใส่ปริมาณของเหลวเยอะ อาจจะกระเด็นออกนอกแก้วได้ค่ะระหว่างที่เตรียมเครื่องดื่มแนะนำให้ทุกคนเอาครีมชีสไปแช่ในช่อง freeze หรือแช่ไว้ในถังน้ำแข็งค่ะ เพราะยิ่งเขาโดนความเย็นเขาจะยิ่งหนืดเหนียวมากขึ้นขยับแก้วให้มีช่องว่างน้ำแข็งน้อยที่สุดเวลาที่เทครีมชีสเนี่ยเขาจะได้ไม่ไหลเยิ้มลงไปข้างล่าง จะได้แยกชั้นอย่างสวยงาม หลังแช่เย็นถ้าอยากได้ครีมชีสเนียนๆเอามาตีไล่ฟองอากาศอีกรอบได้ หรือถ้ารีบไม่ตีซ้ำก็ได้จ้า แล้วก็ราดครีมชีสเยิ้มๆชั้นของครีมชีสสีขาวหนาๆตรงปกไม่จกตาลูกค้าไม่ผิดหวัง หอมกลิ่นชีสนำมาก่อนเลย จากนั้นก็ตามด้วยรสมันๆแล้วก็รสเค็มนิดเดียว มีรสหวานแจมมาหน่อยๆ ยิ่งกินคู่กับชาเข้มๆนะมันเข้ากันดีดีหมุนให้ดูเลยว่าชั้นของครีมชีสสวยทุกองศา ถ้าใครชอบแบบเหนียวกว่านี้แช่เย็นให้นานกว่านี้เขาก็จะหนืดขึ้น มาทำแก้ว สิบหก ออนซ์บ้าง pitcher ต้องแช่เย็นจัดเหมือนเดิม ใส่น้ำเย็นลงไปก่อนเลย สามสิบมิลลิลิตร แล้วก็ตามด้วย Dreamy Cream Cheese หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง หรือประมาณ ยี่สิบสาม กรัมจริงๆใส่เยอะกว่านี้ก็จะนัวกว่านี้นะ ใส่ สามสี่ ช้อนโต๊ะแบบชีสแน่นมาก ทำกินเองอร่อยมาก แต่ว่ามันเปลืองต้นทุนค่ะ เราก็เลยปรับสูตร เพื่อให้แม่ค้าไม่ขาดทุนตามด้วยนมเย็นจัด ยี่สิบมิลลิลิตร ใช้นมพาสเจอไรส์นะคะ นมข้นจืดจะเซ็ตตัวยากกว่า แล้วไม่ค่อยขึ้นฟูเท่าไหร่ตีกับนมข้นจืดเขาจะออกเหลวๆค่ะ หรือถ้าใครอยากตีเยอะๆหลายๆแก้วเราเคยสอนสูตรไปแล้วเดี๋ยวลี่จะแปะลิงก์ให้ไว้ในคอมเมนต์ ครีมชีสถ้าตีเยอะไม่แนะนำให้เก็บข้ามวันนะคะ เพราะอีกวันเนี่ยความเค็มๆนัวๆจะหายไป ไม่เหมือนวิปครีมนะตัววิปครีมยังเก็บแช่เย็นได้นานกว่า พอท็อปปิ้งครีมชีสแล้วเครื่องดื่มดูแพงขึ้นมาเลย สามารถนำครีมชีสไป mix กับเมนูอื่นๆ หรือท็อปปิ้งเครื่องดื่มอื่น เช่นชาใสชาผลไม้จะฟินมาก save ไว้ทำขายที่ร้านเลยจ้ากระแสกำลังมา ต้นทุนของครีมชีสแก้ว สิบหก ออนซ์นี้อยู่ที่ เก้าบาทสามสิบ สตางค์ ส่วนต้นทุนครีมชีสแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์อยู่ที่ สิบสอง บาท เก้า สตางค์ คำนวณต้นทุนแบบละเอียดไปดูท้ายคลิป ขอบคุณที่รับชม ฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้เหมือนเดิม ครั้งหน้าเจอกันจ้า